เงินอเมริกา
โอ้อารมณ์
ให้ทำตามอย่างเดียวละ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไม่ยังวะ
เอาพอพอพอเอา เอออยู่
เราก็อยาก
พอดีพอดีไง
นี่ต้นเอียนครับต้นเอียนบ่นี่ ไงกลุ่มไงกลุ่ม
ดีสุกก็ได้สิเอาลงมาพอดีบ่เข้ม
เห็นไหม
ชิมน้ำก่อนเป็นยังไงบ่นี่น้ำตรงแรงตรงแรงตรงแรง
ใช่ไหม
เผ็ดบ่
เห็นไหม
ขาดน้ำปลาขาดอีหยัง
ขาดความอะไรบ่ เฮ้ย ปาด
นั่งทายกับทายดีๆนะเถอะทายชมคนนั่งสิบ่เรียบร้อย
เอาไปยังดอกนะ
ปลาเอียนปลาเอียน
อย่าเอียน <coughs> เดี๋ยวขึ้นนางบึงเมียกินนี่เฮ็ดเขาดีแท้
โอ้ยของแสบของนัวเนาะปลาเอียนโอ้ยธรรมดาแล้วนี่ดังไฟมันใดมันขนาด
นั่นเหรอ
เราต้องเช็คไฟนำ ถ้าไปเช็คไฟบ่ได้มันเอียนมันจะเข้า
ดูครับพ่อทำกับข้าวครับ ที่เขาเป็นน้ำเขาอยู่บ่ ฮะ
โอ้นี่ก็เซียนเก่าแตกเอียน
ให้จะเมียเขาให้นะแม่
ฮะ
ให้แต่เมียเขาให้บ่
ติดีดี
นี่ติดี
ติแต่ว่าเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดแต่ว่ากินเฮ็ดแต่กินเบิด แซ่บนั่น
ก็ ไวๆเนาะเฮ็ดไวๆ ทำเร็วอร่อย
เอาอะไรเวลาเมียเฮ็ดน่ะ
ฮะเอามีอะไรเฮ็ดนี่มันแซ่บเนาะ
เสือดีขึ้นมาซ้าย
ฮะ
เอาเสือแบกหยามาใส่นี่
โอ้ก็
เจ้านี่
คนง่ายๆเนาะคนอย่างอย่าง
เออมันอยากเหรอควรจะ
คนง่ายๆ
ใส่เสื้อดีๆหน่อย
กินง่ายๆ
เสื้อก็อับมินอยู่นี่
เฮ็ดง่ายอยู่ไอ้ ให้มันสุก
ย่างซื่อๆก็ได้เอี้ยนเขาเนาะ
จ้า หาเอียนได้ใส่
ย่างซื่อได้เอี้ยนเขาได้มื้อเช้านี่
เอียนไป
จักแล้วเอี้ยนไป ใส่ละมันใส่น้ำหน้าเฮาดิ
เอา
ใส่หลอก
เอาอีพลอยเบิ่งนะ
นี่เด้เอี้ยนได้สองตัว ไปเบิ่งหน้าได้เอี้ยนเขา แต่ผู้ใดใส่ยังบ่
อยู่ไหนวะหน้าเด็ก
ข้างล่างดิไปเบิ่งเขาว่าจะได้
โอ้อีพลอยเบิ่งอะนะ
เขาก็จะได้บานปุ๋ยทอกแล้ว จะได้เวลาไป
เป็นไงเขา
มีเวลาไปเบิ่งเขา ทอกก่อนซ้ำ โอ้ยหน่ายดิ
เอ่อ
เขางามอยู่เด้
ปีนี้คิดว่าจะได้เงินค่าเขาจัก พอ20 ล้านบ่ปีนี้
อยากได้หลายอยู่แต่ก็มันแรงเนาะ
เจีย อันนี้มันแรง ได้พอแสนอยู่บ่พ่อ นางหลายไร
โอ้ยก็พอได้ ใส่หนี้ใส่สินอยู่
หนี้สิน จะได้ทุนบ่น้อ ว่าสิได้ทุนคืนบ่หาแม่ เฮ็ดนาเป็นตาสิได้ทุนคืนบ่
โมโหแล้วถ้าฝนมากก็ได้ฝนมามากก็บ่ได้มีสองอย่าง
ถึงเวลาซอยเพราะว่า
เดี๋ยวก็เทวดาเด้อตัวนี้
ถึงยังเทวดาเลย เทวดาถึงไปซอยไหน
ไปเกี่ยวกับเทวดาเนาะ
เทวดาก็อยู่เทวดาเนาะ เราก็ต้อง ให้พ้นเทียมป่ะแม่
ฝนเทียมก็สูบน้ำเลยแล้วฝนเทียม
มาเขาจะซิมมั้งอ่ะ พอดีว่าจะแต่งของ
ครับชิมครับ
โอ้ย
เป็นไงอ๋อกินกินกิน
จางเข้ม
ชิมน้ำก่อนเป็นยังไงบุนี่น้ำตรงแรงตรงแรงตรงแรง
ชิมไหม
เผ็ดปะ
เป็นไง
ขาดน้ำปลาขาดอีหยัง
ขาดความอร่อยบ่
นะ
ขาดนะขาดความอร่อย
เดี๋ยว
ซิมมั้ง
เบิ่งเลยโอ้มันน้อยโพดเอียนก็ได้มันมีตอนแสบบ่เนาะ
อ๋อชิมไหมนะ
ตอนเดียวแต่ก็ติดแขวติดหยังอีก
เขียวอยาก
พอดีพอดีไง
นี่ตอนเอียนครับตอนเอียนบ่นี่ ไงกลุ่มไงกลุ่ม
พอดีสุกก็ได้สิเอาลงมาพอดีบ่
เห็นไหม
เติมน้ำปลาบ่
เติมน้ำนี้เติมน้ำปลาพร้อม แล้วเลย
แล้วมันนั่งสุดแกง เพื่อปืนเพี้ยนตะไกล
คน
อ๋อเต้นไหมพ่อเต้นนะพ่อ
ไปยังไง
ยังไงตะไกลเต้นนะเต้นนะ เออ เป็นแสบเนาะ
ว้า
เป็นไง
มาถ่ายคลิป
แซ่บ
ฮะ
พอดีไปเดิน
พอดีเลย
บุย ชิด
อ่ะ
อากาศที่ลำโพงมาแต่ไกลเลยวะ
รุ่นเมกา
โอ้ลม
ให้ทำตามอย่างเดียวละ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไม่ยังวะ
เอาพ่อพ่อพ่อเอา
เนาะ
เอออยู่ ถือถือ
อ้าปาก
อยากถืออยากถือ
รุ่นเมกา
เอียนครับเอียน เต้นเต้นเต้น
เอาละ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  เอามาเต้นอีกเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทีละพวกมา มาจากไหน
ว้าย
ทิศทิศคือได้ทิศเต้นละทิศ
เต้นเต้นแล้ว เยอะ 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 เยอะกำลังคืนกำลังคืนอยู่
ไม่ได้เต้นนานไม่ได้เต้นนาน
ลืมแล้วลืมแล้วอย่ามา
ลืมแล้วเดี๋ยวอยู่ แต่ขึ้นไปเหนือแต่ขึ้นไปเหนือ แต่มือ เยอะเยอะ เยอะ
เอ๊ะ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 
เยอะเยอะเยอะ
อ่ะถือถือถือ ตกปะเนาะ
เนี่ยแล้วรุ่นอเมริกาเนาะ
นี่นะใส่เสือใส่เสือ
เออ
พร้อมตีแล้วพร้อมตีแล้วเยอะ
เอาเต้นแบบโยโยโย
เยอะ
โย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 
อย่าอะไรที่ยังรออ่ะ
โย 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 โยโย
เยอะเยอะ ไปแล้วไปแล้วเอ้า หายแล้ว
ไปแล้วหายจ่อย
เอ๊ะเอ๊ะ
เต้นเต้นเต้นเลย กูเบิ้งเลย
หายแล้ว ไอ้
เอาพี่คือหายลูก ฮะ
เอา ทุบตะหนำเกียงเลย
โอ้สบายสบายผมเองครับพี่น้องผมเอง
เฮ้ย โย
กินเสียนะเพื่อน ไปแล้ว ทุกที่ดีว่ะ เอาเพื่อนเอาเอาเพื่อนเอา เนี่ย เอาเพื่อนเอา
เอาเต้นเต้นเต้นโยโยโย
กำลังอึ่งอยู่กำลังอึ่งอยู่ สงสัยว่า
เต้นไหม เต้นไหมลูก เดี๋ยวขึ้นไปเหนือเดี๋ยวขึ้นไปเหนือ
แปลก
เต้นเดาเต้นเดา
เป็นจะเป็นชีวิตเนาะ
อย่างว่า
เอาพอละพอละพอละ
ไป
พอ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 ละพอละ
ไปแล้วมามามา เฮ้ยเกือบแล้ว ไม่เรียกเสร็จที่เรียบร้อยครับ ใช่ไหมแม่
โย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 
เสร็จที่เรียบร้อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโยโยโย
โย
ไปแล้ว
ไปแล้ว แซ่บแซ่บต้องเอี้ยนต้องเอี้ยนแซ่บ
เอ๊ะแสบของแถบแถวพ่อ
ต้องแซ่บต้องแซ่บ
ไปแต่งเขาลง
ของฟรี เอียนฟรีเอียนฟรีนี่เอาคลิปนี้ก็ ตามอะไรสักใครครับวันนี้ก็มาดูพ่อแม่กับน้องวางเต็งครับ
เอี้ยน เอี้ยนฟรีเอี้ยนฟรี เอี้ยนฟรี
เต้นมาสั่น ผาเข้าใจอะไรนะพ่อ
ฮะ
บอกนะบอก FC นะ
กินข้าวน้ำกัน
เย่ <laughs> สวัสดีครับ
<laughs>